สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมนั่งรถไฟฟ้ามาจากในเมืองนะครับ มาลงที่สถานีบางหว้าครับ แล้วก็เดินสกายวอล์กเชื่อมต่อมายังบริเวณตรงคลองภาษีเจริญครับ ผมจะพาไปดูคอนโดที่เปิดใหม่นะครับ สามารถเดินจากตัวสถานีไปได้ในระยะทางประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกัน เดินจากรถไฟฟ้าสถานีบางหว้ามาประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เราก็จะถึงที่ตั้งของศุภาลัย บลู สาทร-ราชพฤกษ์ครับ ซึ่งก่อนเราจะถึงบริเวณที่ตั้งโครงการนี้เราจะผ่านโครงการรุ่นพี่นะครับ ศุภาลัยลอฟต์สาทร-ราชพฤกษ์ซึ่งสร้างเสร็จปิดโครงการไปแล้วนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้จะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ติดแนวถนนที่เป็นหัวโค้งตรงนี้ที่จะเลี้ยวเข้าสาทรนะครับ ตรงเข้าราชพฤกษ์ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับเราเห็นว่าแม้จะมีคอนโดศุภาลัยลอฟต์ตัวเก่าอยู่เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ที่ดินเป็นหัวโค้งครับแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่ถัดเข้าไปด้านใน มันทำให้การวางอาคารสองตัวนี้มันไม่ชนกันนะครับแล้วก็สามารถหลบวิวแล้วก็ได้รับวิวกันทั้งสองตึกนะครับด้านหน้าของ Sale Gallery เนี่ย image จะแตกต่างจากโครงการอื่นๆของศุภาลัยนะครับใช้โทนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีเส้นสายที่ดูมีความอวกาศนะตรงนี้เนี่ยตรงกับคอนเซปต์โครงการครับซึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับโครงการ Supalai Blu สาทร-ราชพฤกษ์เนี่ยเขาใช้คอนเซปต์ Stella Nova เปรียบเสมือนดาวดวงใหม่ในย่านนี้ครับโดยที่ตัวอาคารนะครับแล้วก็สีประจำโครงการเนี่ยเขาเลือกใช้สี Blue Nova นะแล้วก็มีเส้นสายที่เป็นเส้นโค้งครับมีความเป็นอวกาศดวงดาวนะแล้วก็มีกิมมิคของการใช้แสงไฟสปอตไลท์ดวงเล็กๆนะครับแทนแสงของดวงดาวเข้าไปในตัวอาคารด้วยครับสำหรับโครงการ Supalai Blu สาทร-ราชพฤกษ์เนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สี่ ไร่กว่าครับเป็นคอนโดสูง สามสิบสอง ชั้น โดยที่ชั้น หนึ่งถึงห้า เนี่ยเขาจะเป็นที่จอดรถ สามารถจอดได้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิต ซึ่งก็ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับการที่เป็นคอนโดที่เกาะแนวรถไฟฟ้าสายหลัก ส่วนของที่พักอาศัยเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ชั้น หกถึงสามสิบสอง ครับ โดยที่มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ยูนิต แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีร้านค้าอยู่ สี่ ยูนิตครับ ขนาดยูนิตเนี่ยก็จะหลากหลายแล้วก็แตกต่างกันนะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึงยูนิตใหญ่สุด หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรครับ ซึ่งในส่วนของยูนิตพักอาศัยเนี่ยจะมีลูกเล่นของการบิดมุมตรงระเบียงครับ เพื่อเปิดมุมมองให้กว้างขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวตึกภายนอกเนี่ยมี texture ที่น่าสนใจครับ มาดูกันต่อในส่วนของ Facility ครับ Facility ของโครงการเนี่ยจะกระจายอยู่ สาม ชั้นเลยนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะมีส่วน Starry Lobby ซึ่งดีไซน์ด้วยโทนสีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีเทา ใช้เส้นสายที่ดูมีความอวกาศนะครับ ซึ่งบริเวณล็อบบี้ชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เรียกว่า Blue Storage เป็นห้องเก็บของส่วนตัว ถ้าสมมุติว่าใครที่มีข้าวของเยอะๆเนี่ยเราสามารถซื้อพื้นที่กรรมสิทธิ์ตรงนี้เป็นห้องเก็บของของเราได้เลยครับ ก็แก้ปัญหาการที่ไม่มีพื้นที่เก็บของพอเพียงในคอนโดได้ด้วย ขึ้นมาต่อที่ชั้น หก ครับ Facility ในโซนนี้ก็จะแบ่งเป็นโซน Active กับ Passive นะครับ มีส่วนของสระว่ายน้ำ Blue Aqua Pool ครับ เป็นสระว่ายน้ำความยาว ห้าสิบ เมตร แยกบริเวณสระเด็กจากุชชี่ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่สวนครับโครงการจะมีห้องออกกำลังกาย Blue Active Gym ครับ มีอุปกรณ์ครบทั้ง Free Weight แล้วก็ Machine ครับ มีส่วนพื้นที่พักผ่อนเปิดโล่งอย่าง Blue Terrestrial นะครับ นั่งพักผ่อนบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ริมสระว่ายน้ำ แล้วก็มีพื้นที่ปีนหน้าผาจำลอง มีห้องดูหนัง Galaxy Theater ครับ รวมถึงมีห้องฟังก์ชันพิเศษอย่าง Hybrid Club ครับ ลูกบ้านเนี่ยจะใช้เป็นห้องไลฟ์สด เป็น co-kitchen หรือว่าเป็นพื้นที่ทำงานก็ได้ ในส่วนพื้นที่ชั้น สามสิบสองเนี่ยเขาจะมี Stella Lounge เอาไว้ให้ชมวิวเมืองจากมุมสูง มี Sky Jogging Track ความยาว หนึ่งร้อย เมตรครับ ที่สามารถเดินเชื่อมต่อไปยังจุดชมวิวด้านบนของ Rooftop ได้ด้วย ค่าส่วนกลางของโครงการนี้อยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนครับ ห้องตัวอย่างใน Sale Gallery เนี่ยจะมี สอง แบบนะครับ แบบ หนึ่ง ห้องนอนพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบเก้า ตารางเมตร กับ หนึ่ง ห้องนอน plus สี่สิบสี่ ตารางเมตร ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มจาก หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบเก้า ตารางเมตรกันก่อน เข้ามาภายในห้องนะครับ พื้นที่โซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ส่วนเตรียมอาหารนะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ pantry แบบนี้เตรียมเอาไว้ให้นะครับ ความกว้างตรงนี้ หนึ่งจุดสอง เมตรนะ เขาให้อุปกรณ์มาครบเลยครับ เตาเนี่ยเป็นเตา induction หัวเดียวของฮาเฟเล่นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น hood ดูดควันครับ มีส่วนที่เป็นอ่างล้างมือนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับการเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามแบบฉบับของคนเมืองที่อยู่ในคอนโดนะสำหรับในส่วนของ pantry เนี่ย ตรงนี้เขาจะเว้นช่องนะครับ ไว้ให้ตรงกับแนวของแนวผนังด้านนี้ แปลว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะกั้นเป็นพื้นที่ครัวปิดเนี่ย เราก็ก่อเป็นผนังประตูเลื่อนกระจกตรงนี้ได้เลยครับ ก็เป็นสัดส่วนนะ แล้วก็กลิ่นจะไม่ไปรบกวนพื้นที่ด้านในนะครับ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำทุกห้องในโครงการเนี่ยจะเป็นระบบสำเร็จรูปนะ สังเกตว่าเขาจะยก step ขึ้นมานิดนึงจากระดับพื้นห้องครับ โทนสีในห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้เป็นกระเบื้องพอร์สเลนแผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ นะครับ เป็นโทนสีเทาดูหรูหราทีเดียวนะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ครับ มีฉากกั้นอาบน้ำตรงนี้นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มี rain shower ให้ด้วย เรียกว่าเป็นห้องน้ำที่ดูหรูเกินราคาครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นส่วนของ living area นะครับ กับพื้นที่ส่วนที่เป็นห้องนอนครับ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเขาสามารถออกแบบฟังก์ชันสำหรับ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรได้ดูกว้างนะครับ แล้วก็ดูโปร่งอยู่สบายทีเดียว ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนของประตูบานเลื่อนกระจกตรงนี้นะครับ เป็นประตูเลื่อน สาม ตอนกั้นเอาไว้ให้นะ ก็เปิดได้โล่งๆครับ มีแอร์ติดตั้งให้ในส่วนของส่วน living area แล้วก็ส่วนห้องนอนเลยครับในพื้นที่ส่วนห้องนอนเนี่ยก็สามารถวางเตียงไซส์ประมาณ ห้า ฟุตได้นะครับ ตรงนี้ก็วางโต๊ะหัวเตียงได้ครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับปลายเตียง ตรงนี้เราก็จริงๆเขาทำไว้สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับ วางตู้เสื้อผ้าปลายเตียงตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีระยะความลึกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเก็บได้เนียนๆ แล้วก็ไม่ชนกับแนวประตูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโต๊ะแป้งปลายเตียงนะครับแล้วก็ตรงด้านข้างตรงนั้นเราจะเห็นเป็นมุมที่ศุภาลัยเขาเรียกว่า favorite corners นะครับ ก็สามารถเลือกเป็นมุมสำหรับกิจกรรมต่างๆนะ อย่างตรงนี้เขาก็ทำเป็นมุมเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ แล้วก็สามารถมองวิวด้านนอกไปได้ด้วยนะ ออกมายังบริเวณระเบียงนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวระเบียงเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบเป็นพื้นที่ระเบียงตรงๆนะ แต่ว่าจะเปิดมุมตรงนี้นะครับ หากเป็นมุมยื่นออกมาก็ช่วยทำให้เราสามารถเปิดรับมุมมองรับวิวได้กว้างขึ้นด้วยครับในส่วนที่เป็นคอยล์ร้อนแอร์เนี่ยเขาจะแขวนไว้ด้านบนนะ แล้วก็มีเป็น grille นะครับ เป็นตะแกรงเหล็กตรงนี้ช่วยพรางสายตาช่วยให้ตัวอาคารเนี่ยดูเรียบร้อยสวยงามครับ สำหรับห้องต่อมานะครับเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน plus พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสี่ ตารางเมตรนะจริงๆเนี่ยประตูทางเข้าออกจะอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นผนังทึบนะด้วยข้อจำกัดของสำนักงานขายนิดหน่อยก็เลยให้เดินเข้าทางนี้แทนครับจะสังเกตว่าประตูทุกห้องเนี่ยเขาจะให้ digital door lock มาเลยครับก็สามารถใช้ สาม ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์การ์ด finger scan หรือว่าจะเป็นกดรหัสก็ได้นะครับถัดเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาพื้นที่โซนแรกก็จะเป็นพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารนะเราอาจจะทำเป็น built-in ตู้โชว์สวยๆนะครับเก็บของใช้ส่วนตัวเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับถัดเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนที่เป็น living area นะครับนั่งดูทีวีได้กว้างๆแล้วก็ในมุมที่เป็นพื้นที่ครัวกับห้องน้ำเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับครัวในห้องแบบนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ครัวปิดเลยมีประตูบานเลื่อนกระจกกั้นให้เรียบร้อยนะครับตัวพื้นเนี่ยเขาจะเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันจากข้างนอกนะพื้นในโซนด้านนอกจะเป็นพื้น เอส พี ซี ครับส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องซึ่งสามารถทำความสะอาดได้ง่ายกว่านะครับเวลาทำครัวต่างๆนะพื้นที่ในห้องครัวนี้ก็ built-in counter ได้ยาวนะครับตรงนี้เนี่ย หนึ่งจุดหก เมตรครับแล้วก็มี hob hood ให้เรียบร้อยนะครับติดกันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำระบบสำเร็จรูปและก็สุขภัณฑ์ครบเช่นกันครับ พาไปดูพื้นที่ส่วนต่อไปนะครับในห้องนี้เรียกว่า Favorite Corners นะเป็นเหมือนห้อง plus นะครับห้องอเนกประสงค์ที่สามารถจัดสรรฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้ตามแต่ไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยถัดเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในส่วนของห้องนอนนะห้องนอนนี้เราก็สามารถวางเตียงไซส์ประมาณ ห้า ฟุตได้นะครับมีพื้นที่สำหรับหัวเตียงนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ย built-in ตู้เสื้อผ้าได้ครับมีสำหรับมุมที่เป็นโต๊ะแป้งนะแล้วก็พื้นที่ทางเดินรอบเตียงเนี่ยก็ยังพอสมควรครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเปิดออกไปยังระเบียงซึ่งระเบียงเนี่ยเขาก็ทำเป็นมุมแหลมยื่นออกไปเพื่อเปิดรับวิวได้มากขึ้นเช่นกันครับ ในห้องนี้เขาก็จะติดตั้งวอลเปเปอร์มาให้เลยครับดูรายละเอียดห้องไปแล้วเดี๋ยวเล่าเสริมเกี่ยวกับทำเลของโครงการศุภาลัย บลู สาทร-ราชพฤกษ์ให้ฟังกันครับ สำหรับ location ของโครงการศุภาลัย บลู สาทร-ราชพฤกษ์เนี่ยจริงๆพื้นที่โซนนี้ก็ไม่ต้องพูดกันมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานในเมืองสาทรสีลมเนี่ยน่าจะรู้จักทำเลกันดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นจุดที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกใจกลางเมืองได้สะดวกครับสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักเนี่ยเราเดินจากโครงการนะครับไป BTS บางหว้าได้ในระยะทางไม่ไกลนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็น Interchange Station คุณสามารถใช้สายสีเขียวเนี่ยเดินทางเข้าสู่โซนสาทรสีลมได้เลยหรือว่าเราจะใช้สายสีน้ำเงินนะครับเข้าทางโซนพระรามสี่สามย่านก็สะดวกนะครับแล้วก็ถ้าใครขับรถนะครับจากตัวโครงการเองเนี่ยเราวิ่งถนนคู่ขนานแล้วก็สามารถเลี้ยวเข้าทางหลักตรงสู่ใจกลางเมืองสาทรได้เลยครับโครงการศุภาลัย บลู สาทร-ราชพฤกษ์เนี่ยก็เลยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำงานใจกลางเมืองนะครับชอบความคุ้มค่าและก็ความสะดวกสบายในการเดินทางเพราะว่าที่นี่เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองราคาเฉลี่ยต่อโครงการเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรครับซึ่งระดับราคาเฉลี่ยนี้เมื่อเทียบกับศุภาลัยลอฟสาทร-ราชพฤกษ์เนี่ยก็ถือว่าปรับขึ้นมานิดนึงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็อัปเกรดสเปคให้เยอะทีเดียวนะครับภายในห้องเนี่ยก็ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับมี hob hood ให้ด้วยห้องน้ำเนี่ยมีฉากกั้นอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นมี rain shower ครับแล้วก็ภายในห้องเนี่ยมีแอร์นะครับมีวอลเปเปอร์ติดตั้งให้ด้วยก็เรียกว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มทีเดียวนะครับในราคาที่คุ้มค่าเริ่ม หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทครับ สำหรับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยถ้าสมมติว่าใครไม่ต้องการเข้าเมืองนะครับในวันหยุดอยากใช้เวลาสบายๆเนี่ยใกล้โครงการก็มี The Mall Life Store ท่าพระนะครับอยู่ในระยะที่ขับรถไปไม่ไกล หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้ครับโรงพยาบาลใกล้โครงการเนี่ยจะมี สอง แห่งก็คือโรงพยาบาลพญาไทสามกับโรงพยาบาลบางไผ่ที่อยู่บนแนวถนนเพชรเกษมครับ น่าจะได้รายละเอียดกันไปครบถ้วนนะครับ ใครที่กำลังมองหาคอนโดในเมืองราคาคุ้มค่าเนี่ยลองเข้ามาชม Supalai Blu สาทร-ราชพฤกษ์โครงการนี้กันครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ